กรมทหารราบที่สามค่ะก็ได้นำกำลังพลและก็นักเรียนนะคะเข้าร่วมกิจกรรม บรรยายรณรงค์ปลูกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินพร้อมทั้งชมการแสดงแสงสีเสียงบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ค่ะ หน่วยกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามนำโดยพันโทสรณัฐนวลมณีผู้บังคับ กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามและกำลังพลของหน่วยนะคะก็ได้ร่วมกับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนมุกดาหารจำนวนสามร้อยคนค่ะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะโดยบรรยายรณรงค์ปลูกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินจากชุดปฏิบัติการพลเรือนกองพลทหารราบที่สามขุนศึกยี่สิบเอ็ดนะคะและขุนศึกหกสิบสองค่ะเป็นผู้ดำเนินการบรรยายค่ะพร้อมทั้งการแสดงชุดแสงสีเสียงผ่านการบรรยายบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ชาติไทยมีวีรกรรมการเสียสละชีวิตของวีรชนผู้กล้าค่ะเพื่อที่จะปกป้องรักษาผืนแผ่นดินให้คนไทยอยู่อย่างสงบสุขถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะอีกทั้งนะคะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกรักสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ให้มีความรักความหวงแหนแผ่นดินเกิดค่ะมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมืองเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณธรรมค่ะสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขซึ่งการจัดกิจกรรมนะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะก็มีนักเรียนมีความรักความเข้าใจและซาบซึ้งถึงวีรกรรมการเสียสละของวีรชนผู้กล้าเพื่อปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทยค่ะให้เราอยู่ได้สงบสุขจนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะก็เป็นการปลูกสำนึกปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กๆน้องๆเยาวชนด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าเป็นการสร้างสีสันให้กับนักเรียนน้องๆด้วยแล้วก็ได้รับความรู้แล้วก็ได้ชมการแสดงดีๆด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ